สวัสดีครับ เพื่อนๆ ที่ชอบ หวยฮานอยนะ เป็นคลิปหวยฮานอย เด็ดจริงๆนะฮะเด็ดจริงๆ เมื่อคืนก็ ตัวมาแน่ 99% ทั้ง3กับ9ก็ มาฮานอยแรกเลยนะฮะก็คือฮานอยเฉพาะกิจ ข้างบนออก869ข้างล่างออก23 23แต่ว่าวันนี้ มาแค่ฮานอยเดียว ส่วน4กับ5ที่ให้วิ่ง4ก็มาออก ปกตินะฮะปกติ เบิ้ล44ปกติ169 69ก็ไป6996ก็ไปเฉพาะกิจสลับหน่อย แต่ว่า67นั้นมานะฮะ67 67นั้นมา ที่ให้ไป หวยออก76ปกติ276นะฮะปกติ ข้างล่างก็44 VIP ออก648 6ตัววิ่งก็มานะ ตัววิ่งก็มาวันนี้1ไม่มา ข้างบน648ข้างล่าง86 86ก็ตัวนี้นะ686 68มาทั้ง2 5น้อย <laughs> แต่มันมา อะไร ตัวหน้า เป็นคู่โต๊ดไป ข้างล่าง86นะฮะข้างล่าง86ข้างบน648 6ตัววิ่ง ก็มาทั้งบนทั้งล่าง ส่วนตัว กำลังวันก็คือ9ก็มาแค่ หน่อยเดียวนะฮะหน่อยเดียว ตัวแทนก็คือ6
ข้าไปปรึกษาสวามี
วันนี้ ผมก็ได้นั่นแหละ <laughs> ได้9เฉพาะกิจมา
ข้าไม่สามารถปรึกษา
ก็ปลาทูเข่งเดียวฮะเข่งละ100ก็แค่นั้น พรุ่งนี้ก็เอากันใหม่ ใครที่ชอบนะ แต่ผมคิดว่าผมลงตัว มา 99% เนี่ย มาทุกวันนะมาทุกวันแต่วันนี้มาแค่หน่อยเดียว ตัวแทนก็มา อีก2 ฮานอยก็คือ6 3 ฮานอยด้วย
นึกเลยว่า ผู้เป็นชายาจะนำลำบากใจเพียงใด
สำหรับวันพรุ่งนี้ ก็นี่นะฮะ ฮานอยวันที่23ก็คือวันพรุ่งนี้พิเศษเฉพาะกิจวิ่งรูด2กับ3นะฮะ2กับ3ก็มี20 21 23 28 30 36 39และ38ปกติแล้ว VIP วิ่งรูด5กับ8นะฮะ5กับ8ก็มี57 58 5 0 5 1 5 8 3 7 8 0 8นี่ จะเอาก็ได้นะจะเอาก็ได้จะเอาเป็นตัวเด่นก็ได้เพราะวงผิด ที่จริงก็มาวง81 81นะฮะ ตัวเดินก็1กับ6นะ1กับ6กำลังวันก็3กับ8 3กับ8
ใช่ พวกนางแข่งขันกันเอง
ก็ เอาไปหาค่ากับข้าวกัน จะหาค่ากับข้าวหรือจะหาค่า อะไรก็แล้วแต่มันอยู่ที่ว่า กำลังทรัพย์ของเราฮะ เราจะวิ่งถ้า อยากได้เยอะ ก็วิ่งเยอะ เอาสัก 20,000 กิโลเนี่ย <laughs> ก็เราก็ได้เยอะนะ สมมติว่า 8-9 วันมาเนี่ยถ้า ท่านวิ่งทุกวันท่านออกกำลังกายทุกวัน ท่านคิดว่าท่านได้เท่าไหร่แล้ว ท่านได้เท่าไหร่แล้ว แต่บางคนไม่กล้า บางคนไม่กล้า ผมก็ไม่รู้จะดันท่านไป แบบไหน แต่รัฐบาลท่านกล้า เดี๋ยวนี้หลอกกันน่าดูนะใน
หลังจากเข้าพิธีวิวาห์แต่คิดว่าลูกสะใภ้ ชอบแข่งขันกันเองเพื่อเรียกร้องความสน
ที่ให้กันนะ
ไม่เพียงแต่ระหว่างสะใภ้ยังแข่งขันกับแม่
ก็หลอกลวงกัน ไม่ถูกก็ว่าถูก <coughs> เยอะแยะฮะเพื่อ ให้ช่องตัวเองนั้นดัง มีคนติดตามเยอะๆ
จุ้ยจ้านกว่าพวกนาง
ลงมา คนนู้นก็แม่นคนนี้ก็แม่น ทุกจังหวัดนะ มีเซียนทุกจังหวัด
และ
แม่น
หน้าของเจ้าด้วย
ให้7ออก30ก็ยังโด
เมื่อใด
นเยอะด้วย
เหี่ยวเฉาเพราะถูกมองข้าม เราจะต้องช่วยเหลือมัน ด้วยพลังแห่งความรวย
นี่แหละ แม่นทุกสำนักเลยตั้งแต่ผมดูก็ดูมาแล้วก็พวกรายงานมาจาก
ต้นไม้ต้นนี้
แถวสกลนครมั่ง
ครอบครัวของเรา
อีสานกลางนะ
จะไปร่วมมือด้วยความรวย
เขาบอกกลุ่มนี้เข้าทุกงวดเข้าทุกวิก ถูกกันเป็นล้าน300,000 400,000 10 ใบ 20 ใบถูกตลอด แต่พอไปกดย้อนหลังดูไม่มีสักคลิปนะ
หาก
ไม่มีฮะที่ให้30ไม่มี
ปัญหานั้นก็จะหมดสิ้นไป ไม่ว่าพลังลบ
แต่หลังหวยออกกันถูกเพียบ
การแข่งขัน
แต่หาหลักฐานไม่ได้
ทำลาย
ก็
โดยจะมี
ตามธรรมดาที่มีคนจะต้องสวด ท่าน
มา
เหล่านั้นนะท่านเหล่านั้นโดยเฉพาะ
จะเป็นไปได้ยังไง พวกเราจะต้องทำยังไงเหรอ
เจ้าเป็น
บรรดาเซียนทั้งหลาย
ไม่มีอะไรปิดบังเจ้าได้ ใช้สมองของเจ้าให้เป็นประโยชน์ คิดสิ
พรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้23กับ24ผมจะไป ผ่าตัดลอกต้อกระจก ออก ที่ตาซ้ายเนี่ยตาข้างซ้าย ก็2 วัน คือวันพรุ่งนี้แล้วก็กลับวันเสาร์ ประมาณสัก 4-5 โมงเช้า <coughs> ก็ให้ ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ในวัดของคุณขับรถไปส่ง จริงๆผมก็ขับไปได้แต่ว่าขากลับมันอาจจะสะเทือนก็เลย เอารถเก๋งของอาจารย์ดำไปดีกว่า <laughs> เราจะได้ช่วยท่านได้บ้างอย่างน้อยๆก็
ก็เหมือนต้นไม้ต้นนี้
ปลายปีนี้ก็จะทอดกฐิน นะปลายปีนี้ทอดแน่นอนฮะถึงผมจะบวชเป็นพระแล้วผมก็ทอด เพราะการทอดกฐินนั้น ผมสังเกตเนี่ย ที่วัดหนองขุนเนี่ยเจ้าคณะอำเภอก็มาร่วม กันทอดมาเป็นเจ้าภาพเนี่ยถวายทีละแสนละแสนให้กับอาจารย์ ก็ ทุกปีนะผมทอดมา3 ปีเนี่ยก็เห็นทั้ง3 ปี หลวง อาจารย์วัดหลวงปู่สุขวัดประคองมาคำเท่านะก็มาเอาตังมา ถวายพระอาจารย์ดำ ปีละแสนกว่าบาท แล้วก็มานั่งเป็นประธาน ในพิธีทอดกฐินด้วยนะ <coughs> นี่คือ เรื่องจริงนะอาจารย์ดำท่านไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะ ผม ภูมิใจนะได้มีอาจารย์กับเขาหนึ่งคนในชาตินี้ก็คืออาจารย์ดำวัดหนองขุน มันตัดไม่ขาดเพราะว่า ตอนผมมาใหม่ๆโยมเอาสายใหญ่เลยเนี่ย ไปเอาสายใหญ่มา น้ำผมไปเอาน้ำที่วัดมาใช้เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีน้ำมันเป็นโคก ไม่มีน้ำ อาจารย์ท่าน บอกไปเอาสายใหญ่มาใส่เลยจะได้เร็วๆเพราะผมขนประมาณ2เที่ยว ซื้อถังมา2ลูกก็ขน2เที่ยว น้ำใจของท่าน ที่ช่วยเหลือผม ผมจะชดใช้ทั้งชาติ จะชดใช้ทั้งชาติ
ที่ทำทั้งหมดเพื่อให้ฉันไปจากอาเค
บางคนอาจจะว่าพอบ้านเสร็จแล้วก็ลืมวัด แต่ผมไม่มี ผมรักและนับถือ แล้วก็ยกย่องไปขึ้นขันครูบูชา พระอาจารย์ดำเป็นครูของผมเป็นอาจารย์ของผม และผมจะต้องช่วย ไปจนที่ผมจะหมดอายุไข ผมบวชถ้าผมบวชได้ที่วัดหนองขุนผมก็จะอยู่วัดหนองขุน และช่วยอาจารย์สร้างโบสถ์ให้เสร็จ ผมเชื่อว่าลูกศิษย์ลูกหาผม ก็คงจะไม่ทิ้งผมเหมือนกัน <coughs> ก็ 020262208 398 เป็นบัญชีบุญนะบัญชีบุญ บางครั้งผมก็ถอนเอาไปฝากอาจารย์ไว้ก่อน <laughs> เอาไว้ถ้ามีเยอะก็ถอนเอาไปไว้เพราะว่าไว้กับผมอันตรายเหมือนกัน และต่อไป ผมอาจจะ รบกวนสมาชิกในกลุ่มและนอกกลุ่มนะฮะ งวดละ100 200เพื่อ เป็นต้นทุนในการทอดกฐิน ในปลายปีนี้เนี่ยในปลายปีนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคงจะยินดีให้
ทำไมเขาถึงมาที่นี่ได้อีกล่ะ
เพื่อสร้างบุญสร้างกุศลกันคลิปนี้ มีแค่นี้ฮะพรุ่งนี้ 23 24 ไปผ่าตัด ที่โรงพยาบาล สุภมิตร <coughs> ก็ สุพรรณบุรีนะฮะสุพรรณบุรี2 วัน กลับก็มะรืนนี้แล้วก็ต้องมาพักผ่อนสายตาอีกสัก 4-5 วันแต่ว่าก็ยังลงให้นะยังลงให้
คำตอบของ
แต่ฮานอยอาจจะหยุดไป
เจ้าได้กลับไปถึง
ฮานอยอาจจะหยุดสัก 2-3 วันก่อนใครอยากจะได้ก็เข้าไปในกลุ่มก็ได้
มั่นในกฎ
เข้าไปในกลุ่ม
เท่านั้น
เพราะว่าการลง YouTube มันใช้แสง นะ ใช้แสงโดยเฉพาะใครอยากได้ รีบเข้ากลุ่มนะฮะอีกหน่อยจะมีฮะไอ้หวยลาวเฉพาะไอ้หวยลาวพัฒนาเด็ดๆให้ เด็ดๆนะฮะไม่ใช่ลวกๆ <laughs> ไม่ใช่ลวกๆนะลวกๆขอไปที ฮานอยมัดรวม8หาง กันอีก4ถ้ามี6ต้องเพิ่ม9ไปด้วยเป็นกันอีก5ก็เป็นเท่าไหร่13ไม่รู้ว่าหน่อยไหน ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ ฮะยังมีอยู่ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีได้รับค่าปลาทู ค่าขนมเด็กไปโรงเรียน กันทั่วหน้าทุกๆท่านนะฮะ คลิปนี้
ท่านลงที่สุด
ดูเพื่อความบันเทิงนะฮะดูเพื่อความบันเทิงหวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้คลิปนี้สวัสดีครับ
และไม่ใช่อสูร